การปลดล็อกสาร CBD จากกัญชงนะคะ และดีใจมากเพราะ RS Group เนี่ยเป็นเจ้าแรกที่ได้ทำผลิตภัณฑ์จากสารเนี้ยของประเทศไทยเป็นเจ้าแรกเลยนะ
ใช่ครับผมและต้องบอกว่าวันนี้พิเศษจริงๆนะครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะได้เคยเห็นข่าวแล้วนะครับผมและนี่คือการเปิดตัวสินค้าที่เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่าง
ค่ะ
RS Mall และแบรนด์ well u นะครับ
ค่ะ
พัฒนาเพื่อตอบรับสังคมผู้สูงอายุนะครับทำให้สินค้าสุขภาพเป็นที่นิยมมากขึ้นโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพข้อเข่านะครับซึ่งทาง well u นะครับได้พัฒนาสินค้าใหม่นะครับหลังจากที่รัฐบาลได้มีการปลดล็อกสินค้าแปลงรูปเพื่อสุขภาพจากพืชกัญชงครับผม
ค่ะคือเลือกเอาแต่สารที่ทรงคุณค่าอย่างเช่น CBD จากพืชกัญชงนี่นะคะมาเป็นส่วนประกอบของการพัฒนาสินค้าตัวนี้เราภูมิใจนำเสนอเลยเพราะเราร่วมกันกับฐานข้อมูลของกลุ่มลูกค้าของเราเรารู้มาแล้วล่ะว่าส่วนใหญ่เนี่ยปวดข้อเนาะปวดเข่าปวดอักเสบแบบนี้โอ้แล้วเวลาปวดทีไรมันทรมานนะคะวันนี้ค่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเรามีแขกรับเชิญสุดหล่อของเรานะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ใช่ใครที่ไหนครูเจไปนั่นเองต้อนรับเลยค่ะสวัสดีค่
ใช่ครับ ครับผม สวัสดีคุณเจไปคร
สวัสดีครั
ะ
ับเชิญเลยคร
บสวัสดีพี่ตุ๋
ค่
ับ
ยสวัสดีคุณชัญญาครับสวัสดีคุณผู้ชม่ด้วยนะครับ
ะ นี
ครับ
ค่ะ
วันนี้เอามาฝากครับผมถือว่าเราเป็น
ผม นี่เลย
เป็น
กลุ่มแรกเลยนะ ที่
ใช่
ถูก
ได้ทดลองใช้นี่คือ
ครับ
Krill Oil ครับ plus CBD ตรา Well U นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าดีมากอ่ะมอบก่อน
ค่ะ นี่เลย
ใช่ครับผม
นะครับผม
อุ้ยด
นั้นต้องถามครูเจไปเลยเพราะหลายคนพอได้ยินเรื่องของกัญชากัญชงแล้วพอ
ี ค่ะ
ครับ
ได้ยินเรื่อง CBD หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมครูเจไปถึงทดลองถึงกล้าใช้อะครับผม
ค่ะ
พี่ตุ๋ยคือเป็นอย่างนี้ คือเราอะรู้จักเวลยูมาสักพักหนึ่งแล้วไม่ว่าจะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นเวลยูคอลลาเจนเวลยูแอสตา
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
หรือว่าเวลยูน้ำมันเมล็ดกัญชงใ
อ๋อใช่
ค่ะ
ช่ไหมครับจากนั้นเนี่ยผมก็เลยมั่นใจครับ
ฮะ
ด้วยการรับรองคุณภาพแล้วก็มาตรฐานนะครับของการ
ครับ
อืม
สกัดการทำการผลิตต่างๆ คือเราได้รับการรับรองมาเลย แล้วก็สกัดมาเพื่อเสริมสุขภาพแบบตรงจุดครับขอบอกเลยครับว่าตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าใคร
ค่ะ อ๋อ
เพราะเป็นตัวที่รอมันนานมากๆกว่าจะปลดล็อกกันแบบถูกกฎหมายนะ
อ่าอ่า ค่ะ
ใช่ครับ
จริง
คือใครก็รู้ว่าเรามีลูกแฝด
อ๋อ
ปาเต้เนี่ย
ฮะ
ค่ะ
แล้วเขาโตขึ้นโตขึ้นทุกวัน
นี่
อืม
เราก็ต้องอุ้มอุ้มคนเดียวไม่ได้ต้อง
อ่า
ครับผม
อุ้มสองคนพร้อมกัน
ค่ะ
อุ้มสองคนพร้อมกันพี่คิดดูใน
ใช่
โอ้โห
รูปนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะดูในรูปนี่ฮะ
นี่นะคะ
คนหนึ่งเนี่ยเกือบ10 โล
ใช้ร่างกาย
โอ้โห
สองคนคือ
หนักมาก
20
ค่ะ
ครับผม
อาการปวดหลังปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดข้อเข่าข้อเท้าคือ
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นมาหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วคือถ้าเกิดมันเป็นเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องไปทานยาคลายเส้น
อ๋อ
ใช่ครับ
ทานมากๆก็อันตราย
จริงจริงจริง
เราก็เลยหาอาหารเสริมเลยดีกว่า
ใช่
ค่ะ
พอทราบว่ามีการพัฒนาสินค้าใหม่ก็คือการนำสาร
ครับผม
CBD จากกัญชงเนี่ยมาอยู่ในอาหารเสริม
ค่ะ
ก็เลยโดนใจเพราะว่าเขาทำ research มารอบโลก
อ๋
ใช่ครับ
บอกว่ามีส่วนช่วยครับลดอาการปวดข้อปวดเข่าลดการอักเสบต่างๆ
อ ค่ะ ค่ะ
คือบางคนเนี่ยฝรั่งบางคนปวดกันจนถึงไม่ได้นอนนอน
โอ้
เออเคย
ไม่ได้เลย
ใช่
เป็น
เพราะนอนก็ปวด
ครับผม
ค่ะ
คือแล้วหลายคนก็ถามครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดอย่างเงี้ยฉันปลูกเองทานเองที่บ้านทานสดไปเลยได้ไหม
เออทานสดๆ
เพราะว่าตอนนี้
ได้ไหม
เอาจริง
รัฐบาลก็อนุญาตที่จะให้มีการปลูกเองที่บ้านแล้ว
พ่อแม่หลายคนคงมีคำถามครับแต่คือผมจะตอบเลยบอกว่าคือคำตอบคือยากมากคุณไม่สามารถทำได้หนึ่งคือมันจะ
เออ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
มีสารปนเปื้อนต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
ใช่
สองคือถ้าเกิดคุณทานแบบไม่ได้มาตรฐานอาจจะเจอโทษมากกว่าประโยชน์ก็ได้
ค่ะ
ถูกต้อง
นี่ต้องระวัง
ถูกไหมเพราะ
นี่
เออ
ว่ากัญชงกับกัญชาเนี่ยเขามีสาร
เลย
THC แล้วก็ CBD
ค่ะ
ครับผม
ถ้า ใช้แบบไม่ระวังอาจจะเกิดการมึนเมาให้โทษ
ใช่
นี่นี่นี่
ทีนี้เราก็เลยต้องทานแบบมีการรับประกันคุณภาพซึ่งทางเวลยูเองคุณผู้ชมครับผม
อืม ค่ะ
ครับ
เข้มงวดเรื่องนี้มากๆทั้งโรงงานผู้ผลิตนะครับก็ได้รับการรับรองมาตรฐาน GHP ครับ
ค่ะ
ก็มั่นใจได้เลย
ค่ะ
คือต้องบอกท่านผู้ชมว่าโรงงานที่ได้รับการผลิตสาร
ฮะ
CBD แล้วก็ผลิตเหล่านี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโรงงานไหนก็ผลิตได้ไม่ได้
จริง
ครับ
นะในประเทศไทยไม่เกิน10
ค่ะ
นิ้วฮะที่ผลิตได้และหนึ่งในนั้นคือ
ถูก
RS Group ครับผม
ค่ะนี่แล้ว CBD มีประโยชน์ยังไงเนี่ยนะคะเดี๋ยวให้คุณไปอธิบายต่อเลยตรงไหนของต้นกัญชงอ่ะ
นี่ ฮะ
CBD เนี่ย
คือตอนนี้เนี่ยเวลยูนะครับคือตัวนี้บอกได้เลยว่ามาจาก
ค่ะ
CBD จากช่อดอกกัญชงครับซึ่งมีเยอะมากๆและแพงมากด้วยนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็กระตุ้นการทำงานของสื่อประสาทของ
ครับผม
อืม
ร่างกายช่วยให้คลายเครียดนอนหลับควบคุมอาหารควบคุมอาการปวดเรื้อรังขอโทษ
โอ้ดีเลย
ค่ะ
ครับผม
นะฮะและเราเนี่ยนะครับผมเนี่ยคือผู้โชคดีกลุ่มแรกที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้บอกได้เลยว่าปลอดภัยเพราะลองมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
และทุกขั้นตอนการผลิตรับรองมาตรฐานตามที่อย.กำหนดและใส่ปริมาณสูงสุดตามที่อย.
อื ม
อนุญาตด้วย
ค่ะ
นี่
ใช่ครับ
สำหรับสาร CBD นะครับ
แต่นอกจากสาร CBD แล้วที่อยู่บนโต๊ะเรานี้นะฮะก็คือส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์นี้ด้วย
ฮะ นี่
ค่ะ
ครับผม
อะโวคาโด
โอ้
flaxseed คือมาเต็มไปหมดเลยครับและนี่คือการรวบรวมสารประกอบที่มีสรรพคุณส่งเสริมสุขภาพต่อข้อเข่าของร่างกายหลายตัวอีกทั้งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ
ค่ะ อืม
krill oil ฮะ
นี
ไหน
เติบโต่ในท้องทะเลลึกครับในเขตขั้วโลกใต้ลิขสิทธิ์แท้จากประเทศนอร์เวย์นะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่ง krill oil เนี่ยจะมีสรรพคุณลดการอักเสบต้านอนุมูลอิสระซ่อมแซมเยื่อหุ้มเซลล์ข้อต่อเพิ่มคอลลาเจนลดความรุนแรงและที่สำคัญเป็นตัวช่วยนำพาสาร
ครับผม
ค่ะ
CBD หรือสารอาหารต่างๆให้เข้าไปสู่ร่างกายของคุณด้วยความรวดเร็ว
โอ้โห
นี
เลิศมากเนี่ย
่
แล้วก็ทานง่ายด้วยเพราะว่าเป็น softgel แบบนี้สี
ฮะ
ค่ะ
ออกส้มๆ
ถูก
ส้มๆ
ชมพูแบบนี้
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
อืมอืม
ทานง่ายครับวันละ1เม็ดหลังอาหารเท่านั้นแนะนำให้เป็นอาหารเย็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่เวลาที่คุณผู้ชมซื้อต้องซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้
ครับ
อย่าไปแอบซื้อทานโดยที่ไม่รู้แหล่งที่มาหรือแหล่งผลิตเพราะเสี่ยงมากๆด้วยทีนี้
ต้อง อืมอืมอืม
RS Group ของเราได้รับอนุญาตยังไงบ้างฮะคุณเจไปครับผม
ครับผมเราย้ำความพรีเมียมกันอีกสักเที่ยวเพราะว่าเราเป็นเจ้าแรกครับที่ได้รับการอนุญาตของอาหารเสริมที่มีส่วนประกอบของ CBD จากกัญชงครับเพราะว่ากัญชงเนี่ยยังคงหายากและยังอยู่ในการควบคุมของภาครัฐ
ค่ะ
ครับ
แอบซื้อรับประทานเนี่ยเสี่ยงต่อการเจอสารปนเปื้อนได้ของไม่มีคุณภาพอาจจะเป็นโทษต่อร่างกายของเราเพราะฉะนั้น
เออ ค่ะ อ้ออ้ออ้อ ค่ะ
เวลยูของเราเนี่ยควบคุมการผลิตมาให้แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
บอกได้เลยว่าคุณภาพนี่ที่สุดครับผม
อืม